ครับ ไอ้ยังป่าครับ อันกล้วยไอ้หอมข้าววินิตไหม ที่ว่าไร
อันเด็กกระเบิ่งแต่อยู่ใน
ละแสนไหม
YouTube เนาะ
อ๋อ
แม่นบ่
แมนอยู่ที่เขาปลูกว่าไรละแสนเนาะครับเนาะ
นี่ล่ะนี่
หายอันของแท้เลยเนาะ
ของแท้อันนี้คือนอน300แล้ว
นอกจาก กล้วยข้าววินิตแล้วก็มีนออีหยังอีกแน่
อันไหนราชินี
กล้วยราชินีบ่นี่
ในเครือมันเห็นบ่นี่
กล้วยราชินีนี่นอเท่าใดนี่
นอนละร้อยเลยแล้ว
นอละร้อยเลยของแท้เลย
นี่นะ
เนาะกล้วยราชินีที่มันฟันเตี้ยนะครับนี่ กล้วยราชินีเตี้ยเนาะ
มันก็บ่แม่นพันธุ์เตี้ยเลยค่ะกล้วยเตี้ยมันก็เตี้ยแม่นบ่อันนี้เขาเอิ้นว่าราชินีมันสูง
ใช่ แม่นมันสูงอยู่อ๋อแล้วกล้วยน้ำว้าราชินี
แล้วต้นเขาก็ใหญ่
นอละร้อยนี่นอใหญ่ส่ำไหน
ห้วยว่าแต่มีเขาเอาเลยได้พุ่นเนี่ยมันมีสองหน่อพุ่น
อ๋อนั่นนะครับ
คุณกอมันน่ะเห็นบ่ตัดออกกระปลูกข้างๆใหม่
อ๋อ อ๋อกล้วยมูนี่สนอละร้อยเนาะแต่ว่าอันกล้วยคาเวนิตนี่นอเท่าใด
ร้อยคือกันนี่
นอละร้อยคือ
เห็นบ่ว่ามีหัวนอขาย
อ๋อ เขาเอาไปเพาะซื้อไปเพาะไปขยายต่อเนาะ
คือเขาเอาคือซ้ำนอสองนอเขาก็เอาไป ปลูกไว้มันออกเนาะแม่นบ่
นี่เนาะครับเนาะไอ้กล้วยหอมคาเวนิตครับนี่
จ้ะ
นี่
จ้ะ
อู้
เพื่อเนี่ยดีตัดออกแต่มันออก10 หวีนะเอาไว้แค่5 6 7 8
ออกสิอ๋อเอาไว้แค่ 5 6 7 8แล้วผมถามว่าอัน แต่ละอันได้หลายบ่อันไม่ถึงว่าแต่อัน ราคาหวีไหมหวีละเท่าใด
อันนี้อยู่นี่มันก็บ่ได้ขายเนาะถ้ามันคือขั้นตอนขายน่ะก็ได้หวีละร้อยพุ่นแล้ว
โอ้เขาโอ้ขายแพงคือกันเนาะโอ้หวีละร้อยเด้อนี่ครับนี่
มันก็หวีใหญ่ที่ละมันบ่ขนาดมันแก่ได้นี่
รสชาติคือกันบ่รสชาติคือกับอันกล้วย
หวานหวานแห้ง
หอมอันหอมทองบ่ ไอ้ม้วน
รสชาติมันหวานกว่าหอมทอง
กล้วยหอมทองใส่
กว่าหอมทอง
อ๋อกล้วยหอมทองมันสิสูงเนาะ กล้วยหอมทอง
บ่ มันก็เป็นน้ำมันอยู่ห่มผ้าหรือเปล่าเพราะว่าต้นนั้นมันบ่สูงเห็นบ่เนาะ
อ๋อมันอยู่ในไก่หอมผามันสิสูงนะครับ
มันอยู่ห่มมันสูงเนาะ
ครับผม อันสิลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
นี่เนาะ
อ๋อ
เพิ่นมากับผู้ละนอสองนอ
พุละนอสองนอเนาะป้า
แม่น
ขายดีจนบ่เหลือนอเนาะ
ขายดีจังว่าท้ายให้เบิ่งเด้อนี่ท้ายให้เบิ่งเด้อ
ป้าอันนี้กล้วยอิหยังป้านี่นี่ไหมกล้วยต้นนี้ไหม
กล้วยหน้า
กล้วยนาคก็แพงขึ้นกันบ่
กล้วยหน้าก็ว่านอละร้อยนะเดี๋ยวจะเอาแถมให้ค่ะเอาตัวนี้ค่ะ
นี่ครับนอกล้วยครับวินิตครับ เอาไปขยายครับผม โอ้ป้าเอ้ย สมพ่อเขาได้อีหลีเนาะป้าปลูกเขาเฮ็ดได้ไร่หนึ่งเขาปลูกไร่ละแสนเนาะ
อันอยู่นี่ขายตั้งแต่นอนนี่เฮ็ดซ้ำหลอกเลยเด้
เขาขายแต่นอ
หลายเด้ คุ้มเจ้าหนึงเท่าละเอาเท่าละ10นอก็1,000
เว้ย
บาทแล้วแม่นบ่ล่ะ
โอ้ บ่ได้ถือๆเนาะป้าเนาะนอหมู่นี่
นอละร้อยเลย
นอละร้อย โอ้ป้ากล้วยเบิ่งติล่ะครับ เขาส่งออกนอกเนาะป้าเนาะ
แม่น
โอ้ครับผมครับแต่ว่าอันกล้วยหอมทองนี่สิถือกลัวเนาะป้า
กล้วยหอมทองถือกลัวเพราะว่า มันหลายต้นมันต้น
นอ นอแม่ถือกลัวอ๋อต้นมันหลายมันออกหลายกลัว
มันหลาย แม่นอันนี้มันบ่พอสิได้ขยายเด้เนี่ยก็ซื้อแน่ยังสินะเอาสามหนอเลยค่ะ
ครับ ไปลองเมืองเนาะป้าเนาะ
อันนี้ก็ซื้อมาต้นเดียวคือกันได้ล่ะ
อ๋อซื้อมาต้นเดียวแต่ป้าขยายออกไป น้ำท่วมน้ำบ่ท่วม
ต้นแรกๆก็บ่ทันขายเนาะเพราะมันหลายก็ขายเราจังขายจังสินะค่ะ
ครับ น้ำบ่ท่วมที่ป้า
เล่มนี้ลองดู
นี่ได้ป้านี่กล้วยอิหยังป้านี่
อันนี้กล้วยเล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนางแพงบ่นอเท่าใดนี่
บ่แพงขุดเอาโหลดขุดเอาเอง
โอ้ กล้วยเล็บมือนางเอาไว้ก่อนเถอะป้า
มันขุดเนี่ย มันต้นมันหน่อยอยู่
ป้ามีเสียมบักอย่างเสียมแบบนี้บ่หักนะป้าเนาะงัดได้ก็บ่หักเนาะ
หาคือการออกสองเสือละ
ครับผม เบิ่งที่ละครับผมป้าปลูกห่างกันแห้งเนาะป้าเนาะความห่าง
ก็สีห้างบอกว่าแต่ก่อนนั้นแปลงหน่อยฝรั่งมันบ่
ครับ
เห็นห่มบักหน่อไม้ ก็เลยห่าง
นี่ดิหน่อไม้ปลูกอีกตัวนี้ป้า
ปลูกไม้นี่กำลังปลูกได้เดือนนึง
โอ้ยป้าขยายพื้นที่ประมาณบ่ถึงไร่บ่ป้าบ่ถึงเลยนี่
นี่นะ
ครับ
สองงาน
ส
มันมีหลายอย่าง
องงานแต่ว่าอันสร้างรายได้ในหลายเติบอยู่เนาะ
โอ้ยแต่ส่งเขาคนต้องคนงานจ้ะ
ครับผมสั่งรายได้ได้หลายได้ครับนี่สองงานได้ครับนี่ ครับผม แต่ว่าอันตามที่ผมเคยศึกษามานะครับป้าเพิ่นเคยบอกให้ฟังเขาป้าเนาะป้าว่าอัน เขาปลูกไร่หนึ่งนี่เขาขายได้ รายได้เป็นแสนเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
แสนหนึ่งหรือหลายแสนป้า
เห็นเขาพวกเขาปลูกนั่นเขาว่าเขามาส่งเสริมนั่น เขาส่งนอกเนาะ
ครับ
เขาว่าเขาได้ไปเลย
ไร่ละแสนกว่าหรือ200,000 300,000
อันนี้ก็บ่ฮู้มันว่าได้มันบอกแต่ว่าได้
ไร่ละแสน
ขนาดพวกเขาปลูกมันยังว่าเอานอมันอยู่นี่เด้
ไร่ละแสนวะนะป้าเนาะ
จ้ะ
โอ้ ผมมีถุงปุ๋ยอยู่ป้า
แม่นบ่ ไปขี่รถกลับมันหน้าบ้านไปค่ะ
ครับผมครับ เบิ่งจังหน่อยก่อนเนาะป้าท่านเนาะเดี๋ยวมาเลยไหม ป้าปลูกป้าบ่ได้ปลูกกล้วยอย่างเดียวป้าปลูกหอมปลูกหยังแซมนำ ปลูกคือเก่าแหละปลูกคือยังเคยปลูกกันแหละ เนาะ
ปลูกทุกอย่างที่กิน
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับ
แม่น
ผักพริกก็งามครับ
อันนี้มันบ่ทันได้แก่เด้ค่ะมันแก่มันหน่อยใหญ่ๆนี่
แม่นบ่ อันนี้ยังหน่อยๆอยู่เนาะ
ยังหน่อยอยู่แต่ยังอีกเดือนกว่าๆ
ผลงานครับผม
นี่แล้วเพื่อนนี่งามแม่มันบ่
เครื่องนี้งามอีดีตรงเลย แต่เฉพาะเครื่องนี้ก็ได้มันได้หลายอยู่เลยครับเนาะ เครื่องนี้ได้บ่ได้เป็นพันพอดีครับ
ฮะ
เครื่องนี้บ่แม่นสิเป็นพันพอดีเครื่องนี้เครื่องเดียวดิ
ตรงนี้เราลอยนะบุญ7 หวีอยู่หัน700
โอ้ วีเดียว700ไหมพี่น้องเอ้ย
บ่เชื่อ
เบิดเครื่องไหม700ไหม คักอีหลีเนาะ ยาย ที่ละครับผม มีหลายแถวครับ มีอยู่1 2 3 4 5เฮ็ดคือเพิ่นนี่ครับนี่ เฮ็ดแบบเราครับผม เราปลูกบักฮุงนำครับบักฮุงตำสม เฮ็ดคือเราพี่น้องเอ้ย มีอันกล้วยพระราชินีแล้วก็กล้วยคาวินิสครับ แล้วก็กล้วยน้ำ อะไรครับกล้วยหอมทองครับ แต่กล้วยหอมทองนี่หนอมันจะเยอะครับราคาจะถูกกว่าครับผม แล้วก็กล้วยเล็บมือนางแล้วก็กล้วย มีหลายสายพันธุ์ครับอยู่นี่ครับมี 3-4 สายพันธุ์ ก็เอามาฝากพี่น้องครับผม อยากให้เห็นกันครับผมบรรยากาศพี่น้องเอ้ยป่าแล้วครับ
กล้วยนอละ500ซื้อมา
หนอละ500กล้วยยังคือหนอละ500คือแพงแท้
มันแพงเลยล่ะซื้อนพเก้าแหละแต่ซื้อมาเนาะ
อ๋อ
ให้ต้นมันใหญ่ก่อน
มันเป็นจังไดให้ถามเนี่ยกล้วยอีหยังก็ หนอละ 500กล้วยนพเก้าเขาเอาไปเฮ็ดหยังก็แพงแท้
นพเก้า กินหนากล้วยน้ำว้าแต่มันแปลกมันคือมันหน่วยมันนกเข้ากันน่ะนะหน่วยมันนกเข้ากัน
อ๋อหน่วยมันนบเขากันนะ อยากเห็นหวีเลยนี่บอกครับ
นี่กล้วย จ้ะ
โอ้นี่อู้นอบักหลายตัวนี่ไหม
หลายหัวมันพุดยังวะ
1 2 3 4 โอ้
เจ็ดหน่อ
กล้วยน้ำว้านพเก้า บ่เคยเห็นครับผมพี่น้อง
อันนี้
หน่อละ500ครับผมแพงครับ
ก็500อีโกโนวา อีโกโนวา
เบิ่งที่ละครับผม
มาจากญี่ปุ่นนี่
กล้วยหน่อละ500พี่น้องเคยเห็นบ่
นี่ก็500นี่
มาเบิ่งครับผม อันนี้กล้วยหยังตัวนี้
อีโกโนวาอีโกโนวา
กล้วยหอมเหมือนกันบ่
กล้วยหอมญี่ปุ่นแต่
กล้วยหอมญี่ปุ่นครับนี่
เห็นอยู่ในรูปมันปลูกใส่อันนี้เนาะก็แล้วปลูกใส่น้ำมันใส่หล่อรถยนต์อันนี้มันแน่นสิได้ขุดออก
อ๋อบ่ หน่อละ500เหมือนกันหน่อใหญ่เท่าไหร่ละหน่อละ 500
เขาส่งมาจากญี่ปุ่นนี่เนาะทอนนี่ก่อย
โอ้เขาพอเนื้อเยื่อนะ
เนื้อเยื่อ แม่น
นี่หน่อละ500กล้วย
อีโกโนวา
อีโกนาว่า
อีโกโนวา
กล้วยจากญี่ปุ่น แต่ว่ามันก็คือกล้วยหอมทองเฮาเนาะรสชาติมันสิคือกันบ่
บ่ฮู้แต่ว่ามันบอกว่ามันขายลูกหน่วยมึงน่ะขาย200เงินไทย
โอ้
ถ้าเงินเฮาน่ะมันขายหน่วยละหน่วยเดียว
หน่วยเดียวนะครับ โอ้ยหน่วยเดียวบ่ซ้ำนั่นซ้ำเนาะซ้ำของเราเนี่ยหน่วยเนี่ยเนาะที่เขาขายในเซเว่นก็มีเนาะ อย่างนี้เขาขายเป็นหน่วยเขาห่อถุงอย่างดีพลาสติกอย่างดีมั้ย
แม่น
คักอีหลีครับผมเบิ่งที่ละโอ้เราปลูกอีหยังของเราอีกเนี่ย
ปลูกไปทั่วมันเฮ็ดบ่ทันมันฝนตกน้ำ
เฮ็ดจังได บอกแหน่เฮ็ดจังไดจังกล้วยจังอุดมสมบูรณ์จังงามแท้เฮ็ดจังไดจังดูแลจังได
ก็กวาดใบไม้ใบหยังมาใส่ใบไม้ที่เฮากวาดแล้วเฮาจะไปถิ่มทั้งนั้นมาถิ่มใส่น้ำเหงากล้วย
อ๋อ อ๋อมันสิงามจังซี่บ่มันมักจังซั่นบ่
เอาหญ้าเอาหยังลงไปจังซี่ก็ถิ่มมันก็เป็นปุ๋ยเนาะมันย่อยมันก็เป็นปุ๋ย
อ๋อมันมักจังซั่นเนาะ
จ้ะมันเป็นปุ๋ยใบไม้สด
เบิ่งที่ละครับเขามาเบิ่งเขามาดูงานเขาก็มาแบ่งไปผู้ละหน่อสองหน่อเนาะ มาซื้อนะ
อุ้ยต้องเจ้าเอาหลายแล้วใบนอห้า
โอ้เขาเอาไปขยายเนาะเขาบางเทื่อบางคนเอาไปเฮ็ดบ่เป็นก็ตายถิ่มก็มีเนาะ
ตายถิ่มซื่อๆแล้ว
แม่นบ่ปลูกบ่ดูแลก็เรียบร้อยที่ซั่น บ่ได้เฮ็ดง่ายๆที่ซั่นนี่บ่ได้ดูแลเอานี่แหม เนาะยาย
ที่ดีป่ะ
ครับ นี่
ฮะ ที่ได้ทุเรียน
ครับ เราเอาหน่อกล้วยมาให้ พี่น้องมากครับพี่น้องคู่เพิ่นเอาทุเรียนมาฝากเพิ่นครับผม ครับ พัฒนาขนาดเลยครับผมเล่าอย่างนี้สุดยอดแห้งเลย ศูนย์ฝึกจังหวัดครับผม ศูนย์ฝึกกาบเชิง อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ศูนย์พัฒนาอาชีพจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ติดเขตชายแดนช่องจอม ชายแดนกาบเชิงนะครับผม นี่ครับกล้วยหอมคาวินิสแล้วก็กล้วยหอมทอง แล้วก็กล้วย พระราชินีครับผม ผมยามเย็นๆนะครับผมถ้ามาค่ำมันก็จะไม่ชัดเจนมาพอดีครับ กล้วยทองก็มีครับกล้วยน้ำกล้วยมะละกอสีทอง ดูครับผมตัดหญ้าได้ดีมากครับนี่ดอกคูณนะครับนี่ใบคูณ ผลงานที่ป้าทำวิธีก็ไม่ยากครับเอาใบไม้มาทับมาใส่หน่อก็เอาใบไม้ครับ ใบไม้ดีที่สุดครับผมใบไม้กับแกบดำก็ดีครับผม นี่ครับ